สวัสดีนะครับผม
สวัสดีไหมอ่ะ
มา เจอกันอีกแก้วกับรถเสียกิจ <laughs> พังอยู่นี่เองอะกลางนาเนี่ยโอ้โหมีเอาขึ้นไปทำบกมันไม่ได้รถเนี่ย
ถ่ายตอนที่ แรงๆไม่ถ่ายถ่ายไม่ทัน
<laughs> อ่ะโอเคครับอาการเป็นยังไงโอ้โหตายแล้ว แรงไม่แรงก็ดูเอานะครับนี่
รถเดือดไหมรถรีดเนี่ยรถแรงอ่ะ
โอ้โหรอเขาแปลงมาเร็วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร
แต่แกมันไม่ใส่ตอนแรก
เนอะเดี๋ยวของเรามีสายแปลงอีก แปลงกลับเหมือนเดิม ก็พวกเอาสะพานออก ก็ไอ้ขาลังนะครับขาลังลูกเบี้ยวมันหักนะครับนี่นะครับ ก็ไม่รู้มันแรงเกินหรือไงลังจนมันหมุนกลับ <laughs>
รถรีด รถรีดดีนะแรงอ่ะ
ก็วันนี้นอกพื้นที่นะครับเนี่ย ก็ปกตินี่ถ้าลูกค้าเยอะนี่คงไม่ได้มาแล้วเนี่ย
อืมฉันก็วางกันเนี่ย
<laughs> อันนี้คือวันนี้งานไม่ได้นัดลูกค้ามาเยอะนะครับ ก็ได้ให้พวกนู้นเขาเคลียร์กันอยู่ที่อู่ 3-4 คนเขานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อนที่ว่าสลิงมัน ทำก็ได้มั้งเนี่ย ขาเนี่ย
แต่นึกบอกว่ามันโคตรเฉย
ถ้าโคตรดัดได้
ไอ้เรื่องที่เรื่องอะ ไอ้เนตมันคนขับมันตอก ไอ้นี้
อ๋อคือตอกลงแล้วหักเลย
ตอกลงหัก
โอเคมีอะไรครบไม่ต้องกลัว แต่กลางนานี่จะแพง2 เท่าเลยนะ
โอ้
<laughs> มันจะไม่เหมือนเท่าที่บ้านนะ
ถ้าคือแพงอีกราคานะ
ถ้าหยวนบอกนั่นจะถูกกว่านี้อีกหน่อย
ลงไม่5 บาท
ถ้าเดินไปไกลคิดเป็นก้าวแล้ว
ถ้าพี่อยู่มันเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> โอ้โหเป็นพันอ่ะ <laughs> ฮะ พอมีคนโทรอีก นะครับก็เดี๋ยวผมจะถอด จานโมเล่ออกนะครับ ถอดจานโมเล่ออกแล้วก็จะเอา โมเล่ออกนะครับตอกออกฝั่งนู้นนะครับก็ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะออกลำบากอยู่นะครับเพราะว่า มันมีบังโคลนนะครับนี่นะครับ ต้องงัดซะแล้วมั้งเนี่ย โอเคทางฟุกออกเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับจะเป็นกุญแจน็อตเบอร์21นะครับ ก็เตรียมมาได้เลยนะครับน็อตเบอร์นี้นะครับกุญแจนะครับนี่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับพวกนะครับแผ่นล็อกกิ๊บล็อกจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปล็อกมันนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ก็คือเราก็ตอกให้แน่นเลยนะครับ เอาเบอร์21มาบล็อกกันมาป่ะนะ ไกลได้พวก
ดูว่ามันหลวมเปล่าไม่รู้นึงให้เขาดูแหละ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เปิดฝาตัวนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนมาแล้วนะครับก็ นี่ ขาหักโอ้โหนี่นะครับ เงี่ยงมันหักไปนะครับตัวนี้นะครับ
อันเดียวเอาไปอันเดียวเลย
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะครับนี่ ในกล่องอ่ะไม่ใช่ในกล่อง เรามาดูที่ของเดิมมันจะเป็นยังไง นี่นะครับมันจะมีหูนี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
ไปเนี่ย
เฮ้ยผิดไอ้น้องกลับดิ
คุ้มไหมก็ ถามว่าคุ้มไหม
เฮ้ยเอาไอ้น้องมาก่อน
เนี่ย
ถึงทุกคราวไง
คือไอ้ยางตัวนี้นะครับมันต้องมีนะครับเอาไอ้เนี่ยจระบีมาตัดท้ายเลย
แต่เขาดันอยากเนินเติมน้ำมันก็ทั่วนาน
เสียไปจระบีป่ะ เหรอโอเค เดี๋ยวขี้โคลนทาไปก่อนเนาะ <laughs> เหนียวดิจังเลยเนี่ยยิงกับจระบีอีกเนี่ย ทาตรงเนี้ย ทาตรงเงี้ยงเงี้ยงมันเนี่ย
แต่นะถ้าไม่ดันรวมแปลงอะ
มันไม่ แหมคนสมัยก่อนนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คนแถวบ้านนะครับเมื่อก่อนเขาจะใช้รถไถนั่งขับนะครับโครงพวกอยุธยาเมื่อก่อนที่มันเป็นสี่ล้อนะครับเขาใช้พวกเครื่องสูบเดียวแบบนี้นะครับเครื่องประมาณ15แรง18แรงประมาณนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า รถโซ่ขาดหรือเพลาขาดกลางนาเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะเขาเล่าให้ฟังนะครับ คราวนี้น้ำมันมันก็รั่วหมดเลยนะครับแถวนี้งานก็รีบนะครับ
เราสูบน้ำแค่อันเดียวอะ
งานก็รีบคราวนี้
น้ำมันมีแค่อันเดียวอะ
เจ้าของรถก็ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ น้ำมันก็ไม่มีน้ำมันเกียร์นะครับเขากรอบขี้โคลนใส่นะครับกรอบเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ โอ้โหคิดไปได้ยังไงกรอบขี้โคลนใส่ก็มีแต่กลัวขี้โคลนจะเข้า โอ้โหคันนี้ก็เละเลยพังทั้งเครื่องทั้งคันนะครับ โซ่เซอร์หมดเลยนะครับเพราะว่าโค้งรุ่นเก่ามันจะเป็นโซ่นะครับ แต่อย่าไปทำตามนะครับ
ที่ว่าต้องคุณคงคุณโคกไปถ่าย
อะไรคนโคกตรงไหนเกี่ยว <laughs> คนโคกไปมาครับวันเนี้ย อ๋อเป็นรถอ๋อ <laughs> ตอนนี้คนโคกอันนี้เขาได้อาชีพใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ เอาขาลงเดน้อง ได้อาชีพใหม่แล้วตอนนี้ไปทำพายทำอะไรรถไถอะไรประมาณนี้นะครับ YouTube ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ <laughs> YouTube ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่าก็ต้องหาอาชีพที่มันหลักเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอนนะครับช่วงนี้นะครับ ใครถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ ก็ ไออย่างโซเชียลพวกนี้นะครับมันไม่ยั่งยืนนะครับ วันไหนจะดับจะรุ่งก็ยังไม่รู้นะครับแต่ถ้ามีอาชีพที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งมันก็ยังโอเคนะครับก็ยังมีงานทำอยู่ตลอดนะครับ
มีสกอยแบน
มีแต่ปืนได้ไหมตอนเลยนี่เมียยิงกันต้องกันหน่อยนะ เอา เคลียร์เข้าไป มันจะใส่ยากหน่อยนะครับยางตัวนี้นะครับ
จริงๆผมว่าไม่หน่อยนะ
นี่กลับมาอย่างนี้ นี่ เอา จะงัดออกทำไมแล้วเข้าไปซิไอ้ฟุก อย่าให้ตกลงมือเองนะเนี่ยเดี๋ยวมือจะเปื้อน แล้วก็นี่นะครับจะให้ดูลูกปืนโครงนะครับไอ้ลูกปืนคลัตช์ ก็ บาง <laughs> คนไปใส่ผิดนะครับนี่เราต้องหันในฝั่งเนี้ยนะครับเข้าหาตัวรถนะครับบางคนไปหงายออกนี่นะครับ งานเข้าเลยครับไม่ได้นะครับ ต้องหันเข้าแบบนี้นะครับ ได้ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช้กรีดอะไรใช้เนี่ยใช้กรีดอย่างเงี้ย กรีดให้มันยุบยุบอย่างเงี้ยให้มันอ้า ลองดูดิ หน่อย โอเคใส่แหวนเข้าไปไอเนี้ย เอาลงล่างดิน้อง หมุนหมุนนี่เอานี่ลงล่างเออให้มันยุบไว้นี่ เอา
แบบอะไรวะ
นี่ไง
ทำอย่างนั้นเองเอา
เนี่ย
ปลายเผาอะ
อย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ใส่นะ
เอานี่ออกก่อนไหมใส่นี่ก่อน นี่มันจะได้ง่าย โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับผม
นี่แกออกไปเลยนะครับ
นะครับตอนนี้ก็ใส่แล้วนะครับ ฮะ ถึงค่อยชั่วหน่อย <laughs> ดีนะแดดไม่มีวะเนี่ย
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เอานี่แสง
อ๋อ
คนละอย่าง เอายัง
เดินมันเอาฝาสูบไอ้หัวเชือกไปทำไง เอ้มันทำเครื่องเอง
นะครับก็ดูระยะนะครับนี่เฮ้ยวันนี้มันใหม่ไงบางทีมันยังไม่สึกเหมือนของแกไง มันเลยข้ามช่องเลยไง คลายมาคลายสุด
สุดเลยเนี่ย
เห็นไม่ไรเบามั้งอะ
อะไรอ่ะ
เอาอะไรเบาอย่างเขาอะ
ไม่ฮะวิ่งเท่าเดิม
<laughs>
อุ้ยเห็นวิ่งเท่าเดิม
เนี่ย
เสียลองดิ สุดแล้วนะ เอาลองเลย ลองดึงไปทีดิดึงล็อกเลย สุดแล้วไม่ไปแล้ว
แต่มันไม่เบรกเลย
ไม่เบรก เอาให้ฝืดจังวะ อ๋อโอ้มันเบรกไหม
เบรก เอาเบรกได้เลยนะ
ใช่แล้ว แต่พวกลืมใส่แล้วป่ะ
มันมีอะไรเหลือที่ไหนมีแต่อันนี้เนี่ย
ลองดึงไว้ก่อนดิแล้วดึงแค่นี้ เบียดน็อตว่ะ น็อตตัวล่างพวก เดี๋ยวคลายตัวนี้ออกใหม่ดิ แล้วเอาหันตัวผู้ไปเข้าไปใน ปล่อยเลยปล่อยเบรกลงมาเลย ต้องถอดมาเรื่อยมาก่อน
ติดเนี่ย
ติด โอ้โหแต่จองคิวแล้วรถมาทุกวันเนี่ยนะ <laughs> จะใช้จะทิ้งเอาไปซ่อมเลยไปทิ้งไปเลย
ถ้าเสร็จนะผมพี่กลับเอาไปเลย
เออเพราะว่าถ้าเรายังไม่มีงานมีอะไร
ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ข้างอนามัยรู้เก่าวะ
ตอนนี้มันรีดเฉยๆเนี่ย
ก็ไม่ได้ย่ำคันเดียว
ในขณะย่ำ
โฟ
อ๋อ
เลย น้ำมันเยอะเดี๋ยวดูก่อน
อืม
ดันแล้วบางทีมันจะไปช่วง
ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง
แท็กไง น้ำมันเยอะแล้วช่วงแท็กบางทีมันต้องย่ำช่วยด้วยไง
กี่ไร่เนี่ย
อันนี้ถ้าว่าบนน่ะ
หมดเนี่ยนะ
25ล่างด้วย
เออ เออ
แต่ที่ก่อนดันนะคนละชั้นเลยนะ
อ่า
มันเป็นอย่างเงี้ยสูงใช่ไหมอันสองก็ต่ำไปพออันท้ายอ่ะเป็นแข้งนะที่ว่า
สูงอ่ะ
ความลึกอ่ะ นี่คือน้ำมันอยู่อันล่างอย่างเดียวเลยนะตอนก่อนดันนะ
อ๋อไอ้นี่มันสูง
ใช่
ดูมันต่ำ
เอาง่ายเลยอันบนเนี่ยตอนดันไม่มีน้ำเลยแต่น้ำนี่ก็ไม่ได้สูบนะ
โอ้โห กี่วันเนี่ยดันเนี่ย
42 ชั่วโมงดันไป
กี่หมดไปเท่าไหร่นะ
ก็ชั่วโมงละ900อ่ะ
22 ชั่วโมง
42
โอ้โหกี่วันเลยวะเนี่ย22นาเราเองใช่ไหมตัวนี้ อ๋อมันก็ด่าดันแล้วแต่นาคนอื่นด้วยไม่น่าดันนะ
ไอ แต่ถามว่ามันดูเหมือนเสียตังค์ เงินก้อนนะ
อ่า
แต่ ผลมันพลอยได้อะถ้าเราคิดกันยาวๆอะ
อ่า
มันประหยัด ระยะยาวน้ำมันแล้วก็สูบน้อยพี่ก็คิดดูดิ
อ่า
น้ำจากน้ำสูบไปอันเดียวอะ
อ่า
สามารถเนี่ยก็ทั่วนาอย่างเงี้ย
อ่า
โดยที่ว่าน้ำของอันเดียวนะก็หมายความว่าเราต่อไปแล้วก็แค่สูบน้ำเหมือนเท่ากับเมื่อก่อนสูบอันเดียวแหละ
อ่า
แต่เราได้น้ำทั่วนา
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยก็ดูดิดูน้ำมีอันเดียวเลยนะ แล้วก็อันบนเนี่ยไม่มีน้ำตอนดันอะไม่มีอะเนี่ยอันบน
อ่า ชั่วโมงละ900ดันสองคัน
ตอนสอง
มันรวมกันไหมชั่วโมง
รวมมาแล้ว42 ชั่วโมงอะ
อ๋อก็คือมันต้อง นู้นดัน1 ชั่วโมงก็เท่ากับ2 ชั่วโมงแหละเพราะมันรถสองคัน
ใช่ ใช่
บางคนไม่เข้าใจว่ากี่คันก็ชั่วโมงเดียวกัน
แล้วนาเราก็ไม่ต้องเสียเงินให้นาไง
<laughs> อ๋อ เออดียังเขายังมีห้างแล้วน่ะดูที่น่ะ
โอ้เราก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยจะไม่อยู่ห้างเลย
โอ้ <laughs> โอ้โห ไอ้อะไรซี่ข้างบน
เออ
สังกะสีหายหมดอ่ะ
จะอยู่นี่ตั้งแต่ไหนตั้งแต่มาไม่เคยทำอ่ะ
โอ้ อีนี่หมดเป็นแสนเป็นล้านทำได้อีนู่นหมดหลักพันทำไม่ได้
บ้านผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นน่ะ
<laughs> เอาไว้ก่อน
ดูสภาพข้างเลย
เดี๋ยวสบายเกินเนี่ย อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอ้าวเสียลองดิ
โอ้ชิด
ดึงอีกแล้ว ไอ้โค้งธรรมดาง่ายๆไม่ทำอ่ะเนาะ <laughs> ชอบไปลำบากลำบากนะ
ว่า
เออ
อุ้ยทีแรกมันไม่ได้แตกแค่เนี้ย
เสือไปต่อหักเอง
รอยตกครับ
เอา ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเดินได้ไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดเครื่องนะครับ
แม่
แบบ ง่ายๆไม่ชอบ <laughs> ถ้าบอกแบบแบบง่ายๆไม่ชอบ
บาง
ชอบลำบากลำบากนะครับนี่ ดึงก็ต้องเข้าใจจังหวะนะครับ
ช่วยดิ
ลองดึงแบบให้ม้วนเข้าไปข้างในดิ
โอ้โห
ถ้าเกิดลองสาธิตเขาดูว่าถ้าเกิดมันดึงผิดจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยม้วนแขนเลยเด้อ
ผมดึงติดผมเลยเครื่องนี้ไม่ค่อยจะดึงหนักเลย
เหรอ โอ้ ปกติใครใช้เครื่องนี้
ลูกน้องขับ
หมด
ดินี่คือยังวะ
ได้แล้วพอแล้วแหละเอ้า
ไม่ไปเหรอ
นั่นนั่นนั่น เป็นไรกันเสีย
ไปอ่ะไปแล้ว มันต่อไป
ดูดิตั้งตึงเกินเปล่าเอาเบาดิ
ต่อไปแค่หนึ่งใบนะ
เดี๋ยวเพิ่งเบาก่อนเบาก่อน โอ้ ดังให้โละไปหมดเลย เดี๋ยวดูใหม่นะครับเดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อน ไปกันนะ โอ้มันยังตึงอยู่ว่ะ อ๋อแกล็อกไว้ไงแกล็อกปล่อยคาร์ดดิปล่อยคาร์ดลงมาดิ มันก็หย่อนแล้วเนี่ย
แต่การเนี่ยเคยเป็นปีแล้วนะ
ฮะ
เคยไม่บอกว่ารถไม่ออกอ่ะ
เคยเป็นมาแล้ว
มันเพราะอะไรวะ
มาเดี๋ยวดูก่อนเอาดับเครื่องก่อนก็ได้ ไม่ดับอีก
น่ะไม่ดับ
ขนาดรถเดินได้แบบกระดับนะครับเนี่ย น้ำกอกท่อเลย ฟุก มาดูไปดิเป็นยังไง
ตอนอยู่โคราชกับ
โอ้เฮ้ยมันหย่อนเกินเหรอวะ
สะพานน่ะ เออไอ้พวกดึงเสน่ห์สะพานหรอวะ ความจริงมันก็คาร์ดมันก็ปล่อยดีนะดีดมันก็
เมื่อกี้ใครสะพานเหรอวะฟุก
เออต้องเด้งต้องเด้ง
หย่อนสะพานไว้ไง เหรอ เอ๊ะมันก็ไม่น่าลื่นนะ
เร่งอีกพระทีสองลื่น
เนี่ย
มาลื่น
ลื่นไหมแกดูดิ
มันก็ไม่นานลื่นเนาะแต่ดินมันดูดนะ
เหรอ เดี๋ยวลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
ลองลิ่งเลยเผลอสะพานหย่อน
มันก็ตกเหมือนสะพาน
แต่มันก็ดูตึงนะเมื่อกี้เนาะ
มันหย่อนเยอะ
แต่ดินมันดูดว่ะ
หมายถึงหย่อนตัวไหน
นั่นนะ
ไม่ได้จับอะไรเลย
เฮ้ยมันรอยไอ้นี่มันขายไว้
อ๋อ
ตอนที่ว่ามันนี้มันติดไงที่แรกมัน
ไม่เป็นไรมัน
เขาได้มันตึงกว่านี้
แต่ว่าอย่าหย่อนแหละ
ก็ไม่น่ามีอะไรนะ
ปล่อยมันกระโดดดี
ยังว่าเอ๊ะทำไมมันปิงมันหย่อนจัง
แต่ดินไม่ดูดด้วย
เหรอ
ถ้าดินไม่ดูดมันก็ไปได้แล้วเมื่อกี้
อ่า
โอ้
อ่า
พอมั้ง
โอเค
นี่จะตึงแล้ว
พวกเอาสะพานไปเก็บนั่นนะ เอาอีกที เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้สายพานมันหย่อนนะครับ นะครับลองติดเครื่องดูใหม่นะครับ เหมือนจะหย่อนนะสะพานเนี่ย โอ้ยเครื่องมันจะหลุดแล้วเฮ้ย เดเกต เดเกต น็อตมันหลุดน่ะ น็อตแท่นเครื่องอ่ะ
อะไรนะ
น็อตแท่นเครื่องมันหลุดน่ะ
เพิ่งขันมาเนี่ย
หลุดแก้วเนี่ยหลุดหายไปแล้วน่ะหายไปข้างแล้วน่ะ มันเขย่าไงเนี่ยเครื่องอ่ะ เห็นไหม
เขย่า
เครื่องมันงอกงอกเออนั่นแหละแล้วพานมันหย่อน โอเคนะครับใช่ไหมเขย่าไหม
เขย่า
รู้สาเหตุแล้วนะครับก็น็อตแทนเครื่องมันหลุดหายไปตัวหนึ่งนะครับนี่
ขันมาเนี่ยมันหลุด
โน่นโน่นโน่น
โอ้หมดแล้วนะ
ฮะ
หมดแล้ว
อะไรมันสีให้อีดอาร์ตไปหมดไปเนี่ย
มันสีอะไรวะ
หนีป่ะเนี่ย
เออใช่
โอ้โห อะไรหลุดหมดแล้วมั้งเสีย
ที่แรกเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โครงตัวนี้
อ๋อ
มันอยู่ที่โครงตัวนก
นี่เดี๋ยวนี้ดูโอ้โห หลุดหายแล้วเนี่ยน็อตเนี่ย
เพิ่งอัดมาเนี่ย
เออ เอาจัดเข้าไป
ไม่ตรงวะ
ตรงไหมต้องค้อนตีหน่อยไหม ได้ป่ะโอเค
ต้องเบอร์อะไรไหม22นะ
22มีป่ะ
ไม่มี
มีต้องซื้อมาใส่
22เกี่ยวดำไงเกี่ยวดำไง
ไปซื้อเหรอ
ก็ต้องไปซื้อดิทำไง
ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ต้องให้เมียไปซื้อมั้ง เดี๋ยวดูเรื่องหมุนตัวอย่างไปเลยมั้ง มันไม่ต้องครับ
ต้องเอาตัวอย่างไป
มันเกียร์รถดำปะ
มันไม่ใช่น็อตดำมันเกี่ยวอ่ะ มันไม่น็อตล้อมีป่ะล่ะน็อตล้อ22ของมันอ่ะต้องก็ไม่มีว่ะ
ไม่มี
นี่มันเป็นน็อตรุ่นใหม่แล้ว อีแท่นมันเขย่าอยู่ตลอดเลยแท่นยกเลย
แต่เพิ่งอัดมาแล้วนะ
ถึงว่า ดู
มันไม่ชอบหลวมปะหรือมันหนักเครื่องมันหนักไม่เกี่ยว
เครื่องหนักไม่เท่าไหร่แล้วกลัวแบบแท่นมันโยนเนี่ยให้ตัวได้
อ๋อเวลาคุยอะไรเงี้ยนะ
มันโยนเนี่ยมันให้ตัวได้
แต่ก็เพิ่งอัดมานะก็ว่าแน่นะ
เอาโอเคสรุปแล้วเป็นที่แท่นเครื่องนะครับที่มาเขย่าเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวคงลองได้เท่านี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ ใครนะครับที่สนใจอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะทำโครงนะครับก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ